สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาตกปลากันที่เขื่อนไม้เต็งนะคะ ได้แล้วทุกคน
เอ้ยยัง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 
ตัวใหญ่
ดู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 
ไม่ได้
ตัวใหญ่อุ้ยลุงตีเอาสวิงมาเลยเหรอ
ดูดู ดูนะครับเรามาดูว่าจะเป็นปลาอะไร
อุดต่อวะ
ใช่ไหม
น่าจะต่อ มันลักไปติดต่อแน่เลย
อืม
ลักไปติดต่อแน่เลย
มา มามาปล่อยก่อน ปล่อย ปล่อยให้มันวิ่งออก
ถ้ามันวิ่งออก
ปล่อยวิ่งออกเนี่ยปล่อยไอ้
ลุง
อ่ามาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล
อุ้ยตัว ตัวให้ญ่ตัวใหญ่อยู่
ว อืม นี่นะครับ
ให้มันออกไปทางซ้าย
เฮ้ยหลุดโอ้ยอยู่อยู่
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่อยู่
อยู่อยู่
อยู่ให้มันออกไปซ้ายเลย
อยู่
ออกมาเล่นอยู่ตรงเนี้ย
นี่ วันนี้วันหยุดร้านเรามาตกปลาที่เขื่อนกันนะคะ เรามาดูว่าจะได้ปลาไหม
เฮ้ยลุง ปลาอะไรอะ
ตอนนี้มันพันผ่อนพันผ่อนนะ
ปลาอะไรอ่ะ
นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยไปนู่นไปนู่นไปนู่นเฮ้ย
หักกลับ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 
เฮ้ยกลับมากลับมาปลาอะไรวะ
มันวิ่งเข้าใต้หักกลับหักกลับโถ
อุ้ยยี่สก
ดูนึกว่าใหญ่
โถไอ้แว้น
ไอ้ซกไอ้ซก
นี่นะครับ
เอามามาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ซก
ที่เราได้ปลาวันนี้
ไอ้ซกไอ้ซก
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ก็ไอ้กิ้วมึงรับ
ว้าว
กิ้วเราที่ถอยหลังไป
สุด
ซกซ
โอ้โ
ยอด
กซก
ถ
ถอยหลังถอยหลัง
ซกซกซกไอ้ซก
นี่ครับ
ไอ้ซกไอ้ซก
ปลาจากเขื่อนไม้
ถึงวะ
ไอ้ซกไอ้ซก
เต็ง
ถึงวะ
วันนี้เราได้
ไอ้ซก
ถึง
แล้วหนึ่งแต
ซกซกซ้ก
ม
ดึงมาดึงมาดึงมา
ไอ้ซก
ติดหลัง
ไอ้ซก
เอา
เออ
ไอ้ซก
ปล่อยแล้วนี่
ไอ้ ไอ้ซ
โอ้หลายโลมอยู่ประมาณสองโล
ก
นี่ยี่สกอะไรปะ
เย้
ปล่อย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 
ยี่ตกไทย
ยี่สกไทยหนึ่งตัววันนี้
เอาไปละ
ไอ้ซก
นี่ค่ะป๋าหันมา
ขอบคุณสวิง
ไอ้ซก
หน่อย นี
ไอ้ซก
โอ้ยมันทำไมมันห่นักหนักแท้วะ
นี่ครับ
สวิงยาว
นี่
อุ้ยไอ้ซก
อืม
วันนี้คุ้มค่ากับการปิดร้านมาหน่อย
อุ้ย
นี
ใส่ไม่เห่มือนที่ลุงตีมานะ
อืม อืม
ใส่ไม่เหมือนที่ลุงตีมากับลุงไม้อะไซส์
อ่ะ
อืมอืม
เดียววะไซส์เดียวกันเลยปะไม่น่าจะไม่น่าจะใช่นะ
เดี๋ยวกัน
ตัวนี้ตัวใหญ่กว่า
นี่ครับ
ใช่ปะ
ตัวเท่ากันนั่นแหละ
อืมตัวใหญ่กว่านะ
โอ้โห
รุ่นนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือเอาไว้ก่อน ถือเอาไว้ก่อน
อ่ะ มีครีมนะ
ที่หนูอะ
ยูยี่
ยูยี่ ยูยี่ได้
ยูยี่
ปลาตัวนี้ชื่อยูยี่นะคะ
ปวดปากก่อนมึงที
พ่อครับพ่อ
เห็นปากล่างไหม
พ่อพ่อพ่อ
หืม
คันไหนไม่กินก่อน
อืม
คันตีไก่กินก่อน
นี่อ๋อสุดยอด
หุ้ย
วันนี้คนนี้ค่ะตกได้หนึ่งแต้มวันนี้
น่าจะเจ็ดโลอ่ะ
นี่
ใช่ปะน่าจะเจ็ดโลอะอุ้ย
อืม เฮ้ย
มันร้องด้วย
ปลายี่สกไทย
ตกไทย
อืม
นะครับตัวน่าจะประมาณสัก
ตก
สองโล
สองโลได้
ถึงโลโล
ไม่เหมือน
น่าจะเกิน
โลหนึ่ง
น่าจะสองโล
โลหนึ่ง
ไม่รู้ลืม
โลหนึ่ง
เออ
มากิโลมาด้วย กิโลดิจิตอลไง
อุ้ย
ขอบคุณมือสวิง
โห
อืม
ทำ
แล้วแกะอันนี้ออก
วันนี้คือมือสวิงของเรา
ว่าเป็ดดูกระตุกเลย
มือสวิงอันนี้
เดี๋ยวจะกระโดดบุ๊ออก
เอาปล่อย
นี
สวิง
่
อ่ะ
ประมาณสองโลยี่สกไทยวันนี้
ปิดเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเอาเชือกมาร้อยคาง
อ้าวมีเชือกอะ
ครับ
เชือกของท่านนะเมื่อกี้อ่ะ
อยู่นู่นไง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องก้าวด้วยนะคะ